สำหรับชาวราศีมังกรนะครับอ้าวทำบุญรวยนะในเดือนตุลาหกเจ็ดนะครับอ้าวมาดูกันเนาะบอกว่าชาวราศีมังกรเนี่ยนะทำอะไรที่เกี่ยวกับคนเจ็บ นะคนตายนะครับแหมนี่ตายยังไม่รู้นะแต่เขาบอกว่าคนเจ็บนะบางทีเป็นเรื่องของโลงศพนะเป็นเรื่องของมูลนิธินะครับมูลนิธิที่เขาช่วยเหลือคนเนี่ยนะอาจจะเป็นผู้ประสบภัยผู้บาดเจ็บผู้เกิดอุบัติเหตุนะครับอาจจะเป็นพวกมูลนิธิที่เกี่ยวกับอะไรปอเต็กตึงนะร่วมกตัญญูนะครับนะเขาเรียกว่าที่ช่วยเหลือสังคมนะครับเห็นไหมแหมเขาเรียกว่าจิตอาสานะถัดมาเนี่ยครับพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับอุปกรณ์ล้างห้องน้ำนะอุปกรณ์พวกมีดโกนนะให้พระเขาไปโกนหุงโกนหัวนะครับหรืออุปกรณ์ขัดห้องน้ำหรือบางคนบอกแหมไปขัดเองเลยได้ไหมจานนะได้นะครับนะถือว่าดีมากๆนะครับโมทนาบุญด้วยเขาบอกว่าคนที่ขัดห้องน้ำเนี่ยทำให้อุปสรรคในชีวิตเนี่ยนะเออมันสูญสลายหายไปนะครับหรือว่าในเรื่องของการงานปัญหาปัญหาเนี่ยมันก็จะหายไปแล้วคุณเองก็ทำอะไรมันก็ flow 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 นะครับอ่ะประมาณนั้นนะครับถัดมาสำหรับชาวราศีมังกรนะครับนะเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะเออเติมน้ำมันตะเกียงครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อไรนะเออจะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยก็โอเคโมทนาบุญด้วยนะเขาบอกว่าเดือนนี้เนี่ยนะเดือนตุลาหกเจ็ดอ้าวไปเติมน้ำมันตะเกียงนะหรือว่าอะไรที่ว่ามันเอ่อเกี่ยวกับการส่องสว่างชีวิตจะได้สว่างไสวนะครับนะอ่ะประมาณนั้นนะครับชาวราศีมังกร